สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ #Switch ค่ะ รายการที่มีความเชื่ออย่างหนักแน่นนะคะ ว่าเพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดชีวิตคุณเปลี่ยนทันทีค่ะ คุณผู้ชมคะบนโลกใบนี้นะคะ มีความรักอยู่หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ แต่มีอยู่ความรักแบบหนึ่งนะคะ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือความรักจากแม่ที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่หวังผลตอบแทนใด ๆ ค่ะ ใกล้เทศกาลวันแม่แบบนี้นะคะ อย่าลืมหาเวลากลับไปหาคุณแม่ด้วยค่ะ แขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้นะคะ เป็นทั้งลูกแล้วก็เป็นทั้งคุณแม่ จะเป็นใครเดี๋ยวเรากลับมาพบกับแขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้ใน #Switch ค่ะ #Switch #Switch แขกรับเชิญของจ๋าในวันนี้ค่ะ คุณแม่น้องภูเอ๋พรทิพย์สวัสดีค่ะเอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
๋ ฉันชอบบ้านนี้นะ ตอนวันพ่อก็เป็นพี่ป๋อ
<laughs> วันแม่เป็นเอ๋
เนื่องในโอกาสวันแม่เดี๋ยวเราจะมาพูดในฐานะที่เอ๋เป็นแม่
ค่ะ
แต่ขอพูดในฐานะที่เอ๋เป็นลูกก่อน
ค่ะ
เอ๋กับคุณแม่เป็นยังไงตอนเด็กๆ
แม่ก็ดุมาก จะดุทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็จะไม่เข้าใจว่าจะดุอะไรอ่ะทำอันนี้ก็ไม่ได้
เอ๋หยุด
อันนี้ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
แต่เราก็จะเป็นคนไม่แบบไม่โวยวายไม่อะไร แต่เป็นคนดื้อเงียบ
ดื้อด้วยเหรอคะ
ดื้อดื้อรู้ตัวเองด้วยนะ คือดื้อเงียบอ่ะแม่พูดไปเถอะ ไม่ทำหรอกแต่ไม่พูดก็เฉยไม่เถียง
แต่ไม่เถียง เอมีพี่น้องไหม
มีพี่น้อง3คน เป็นคนสุดท้อง แล้วเป็นคนที่โดนแกล้งมากที่สุด
ทำไมอ่ะพี่น้องน้องเป็นน้องคนสุดท้อง
ตลกมากเป็นน้องคนสุดท้องที่จะรักเราเนาะ เราก็จะเข้าใจเสมอว่าแม่เนี่ยจะรักคนโตกว่าคนที่สอง
ผู้หญิงผู้ชายยังไง
ผู้หญิงทั้งคู่ แล้วพี่อ่ะก็จะไม่ชอบเรา เพราะพี่บอกว่าทำไมหน้าตาเราไม่เหมือนชาวบ้าน ก็พี่เราจะเป็นออกแนวแบบคนจีนไหหลำหน้ากลมๆ
เป็นฉันฉันก็แกล้งถ้าแกหัวเราะขนาดนี้เอ
เข้าใจปะคือแบบหน้ากลมๆ คือเราก็สงสารเขาแต่ว่ามันทำยังไงได้อะมันเป็นแบบเนี้ย เราจะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องแกล้งเราอะไรอย่างเงี้ยทำไมมีรูปก็ต้องไปตัดรูปเราทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนั้นเลยเหรอ
แม่จะเล่าให้ฟังตลอดว่าแม่ทำไมแบบรักลูกไม่เท่ากันน่ะทำไมแบบให้มาไม่ครบอ่ะ
คือพี่เนี่ยจะออกไปทางเหมือนพ่อทั้งสองคนพ่อก็คนจีนจ๋า
อ่า คือจีนเลย
คือจีน 100% เลยแม่เอ๋จะออกเป็นแนวแบบแขกแขกฝรั่งฝรั่งซึ่งก็จะมาทางเรา
แล้วบรรยากาศในบ้านเป็นยังไงกับคุณพ่อคุณแม่
<coughs> พ่อเป็นคนอารมณ์ดี เหมือนทะเลาะกับแม่ทุกวันเพราะว่าชอบแหย่แม่
อ้าว
คือต้องให้แม่ด่า ถ้าแม่ไม่ด่าไม่มีความสุข
เอ๋เข้าวงการมาได้ไงคะ
ประกวด The Boy พี่รู้จักหนังสือ
ดูบอย
The Boy หรือเปล่า
จากสิพี่อ่าน โอ๊ยตายประกวดเดอะบอยอะเนาะ
ไม่ได้ที่หนึ่งนะคือมันเป็นแบบติด1 ใน 5อะไรเงี้ยหลังจากนั้นก็เล่นละครไปเรื่อยๆๆๆ
อ่าอ่า งั้นถามมาถึงพี่ป๋อเลยเจอกันได้ยังไง
ละครเล่นละครด้วยกันเขาก็มาบอกว่าเขาอะแอบชอบเรามานานแล้ว
อ่า อ่าอ่า
ก่อนที่จะเล่นละครอีกเพราะเขาบอกเขาชอบผู้หญิงสไตล์นี้
อ่ะจริงเหรอ
แต่เราก็เป็นคนไม่สนใจตอนนั้นมีแฟนด้วยไงคือถ้าจะว่ามีแฟนหรือว่าคบกับใครปุ๊บจะไม่เปิดโอกาสให้ใครเลยพอโสดทุกอย่างโสดปุ๊บเล่นละครด้วยกันสองเรื่องมัน
ต่อกันนะเนาะ
บุพเพอาละวาดคือสองเรื่องพี่เนี่ย <laughs> แล้วเป็นละคร on air พี่
เอามันก็อยู่ด้วยกันทุกวัน
มาต้องอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็บทอยากจะมาดีดกีตาร์ให้หมาเอ๋ฟังคือเอาหมาไปกองถ่ายแล้วก็ไปกับแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยไปกองถ่ายแล้วเขานางก็ปลื้มว่าอุ้ยพาแม่มา
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ป๋อใครๆก็พามา ใช่ป่ะป๋อเลือก เขาจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงคนเดียวที่ไม่คุยกับเขา
แล้วทำไมไม่คุยกับเขา
ก็เขาเป็นพระเอกไงเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราไปอยู่ของเราอยู่กับแก๊งของเราเป็นนางร้ายแล้วก็ไปอยู่กับแก๊งของเราเขาเป็นพระเอกตรงนั้นเขาดังมากอะไรอย่างเงี้ยอ่ะดังตอนนี้ก็ดังนะคือดัง
แล้วเราเป็นอะไรเป็นนางร้ายเงี้ย อ่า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  อะไรอะยังมีแอบกลับมาด้วยอะ
หัวเราะดังมาก
แล้วเขาเข้ามาได้ยังไง
เชื่อมาไม่รู้ตัวคือพอมันเล่นละครกันบ่อยๆแล้วเขาเป็นคนพูดเก่งแล้วเขาก็จะแบบสอนแล้วเราก็ก็ดีเหมือนกันไม่เคยมีใครแบบมาสอนแบบการแสดงที่เราอยากจะรู้เราก็ไม่รู้จะถามใครอะไรเงี้ยเขาก็มาสอนเรานู่นนี่แล้วบวกกับเขาร้องเพลงเก่งเขาชอบร้องเพลงแล้วเราต้องร้องเพลงในละครด้วย
อ่า อืม อืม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  อืม อันนั้นก็คือมนต์รักลูกทุ่ง
มงรักลูกทุ่งใช่ก็คือต้องร้องแล้วร้องเพลงไม่เป็นเลยคือความสามารถของตัวเองเป็นศูนย์มากเขาก็ช่วยสอนเขาก็แบบ3 ชั่วโมงนะสอนร้องเพลง
ก็มีของขวัญชิ้นแรกที่ให้กันด้วยตอนคบกัน
เรียกของขวัญใช่ไหมพี่จ๋ามันเรียกได้ใช่ไหม
คืออะไรไหนพูด
รองเท้าเพื่อสุขภาพพี่เคยเห็นสมัยก่อนมาที่เราสมมตินั่งแท็กซี่ใช่ไหมแล้วเป็นปุ่ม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 ที่เบาะมันมาอยู่ที่เท้าเราอ่ะพี่ <laughs> พี่ว่าควรปะ แล้วหนำซ้ำไม่ใช่อะไรแล้วก็ไซส์39ซื้อไซส์ประมาณน่าจะ36 37ให้เราอ่ะ
แต่ต้องใส่
ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> พูดเลยไม่ใส่พอเปิดออกมาที่บอกเขานึกว่าเราจะดีใจเปิดออกมา
ไหนขอหน้าหน่อย
แล้วก็ปิดกล่องไปเหมือนเดิมแล้วก็วางแล้วบอกไม่หมดเอ๋มันมีเซอร์ไพรส์อีกอะไรอะพี่ปออันนี้ต้องเป็นตัวหลอกเลยในใจเลยเราก็ยิ้มตุ๊กตาตัวสีดำใหญ่มากสีดำปิดปีเลยแล้วเป็นตุ๊กตาเหมือนตุ๊กตาแบบ
เออกะว่าเออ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 
devil อะไรอย่างเงี้ยพี่หมายความว่าไงพี่กำลังจะด่าเราเองหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่คือพี่ไม่คิดอะไรเลยพี่คิดว่ามันดำเหมือนพี่
ยังอยู่มะ
ยังอยู่ยังห่อถุงพลาสติก
อะไรในตัวพี่ป๋อที่ทำให้เอ๋รู้สึกว่าคงจะเป็นคนนี้ล่ะนะวันนั้นก็เรื่องใหญ่เหมือนกันนะมีเป็นแบบพระเอกกับนางร้ายไม่ค่อยมีอ่ะ
คือ โอ้โหมันผ่านอะไรมาเยอะมากจนเอถามพี่ป๋อว่าพี่ป๋อ อยากคบกันอยู่ไหมเพราะว่าถ้าไม่อยากคบหรือว่าถ้าพี่ยังมองภาพว่าตัวเองเป็นพระเอกอยู่หรือว่ากลัวเสียชื่อเสียงเอยอมถอยเขาบอกว่าเฮ้ยพี่โอเคพี่โอเคกับสิ่งที่มันเป็นอยู่แบบนี้แล้วพี่รู้สึกว่าอนาคตมันจะต้องดีขึ้น
อ่า อ่า
บอกขอให้เข้มแข็งและขอให้อดทน
มันแย่ขนาดไหน
แย่แย่มากคือทั้งคนโทรศัพท์มาด่าเรา
ฮะ
ทั้งแบบผู้หญิงโทรมาหา อะไรอย่างเงี้ยโทรมาว่าเรานู่นนี่เราหูร้องห่มร้องไห้จนแบบคือพี่ป๋อเอไม่ไหวแล้วเคยบอกพี่ป๋อเอไม่ไหวจริงๆคือถามว่าอยากจะคบไหมรู้สึกดีด้วยรู้สึกดีแต่ว่าเหนื่อยอ่ะเคยพูดแบบพี่ป๋อเอผิดใช่ไหมอ่ะคือเอดูแบบหูดูต่ำต้อยดูแย่มากเลยเหรอพี่กับการที่เอเป็นนางร้ายอะไรเงี้ยซึ่งเขาบอกว่า
เออ
พี่ไม่เคยคิดแบบนี้เลยพี่แค่รู้สึกว่าเราเนี่ยดีกว่าคนหลายๆคนแล้วเราก็ใช่สำหรับเขา
เออ เออคนเริ่มยอมรับเมื่อไหร่
ก็หลายปีเหมือนกันนะคือแต่ว่าตอนแรกๆอ่ะเราก็ยังไม่ได้เปิดแบบโอ้โหแบบประกาศว่าคือแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปล่อยให้ทุกคนซึมปล่อยให้ทุกคนชินเพราะเราก็ยังไปไหนกันปกติใช้ชีวิตทุกอย่างปกติ
อ่าอ่า อ่า อ่าฮะ
ไม่ได้หลบไม่ได้ซ่อน
เป็นยังไงชีวิตก่อนแต่งงานกับหลังแต่งงานของเอกับพี่ปอ
ชีวิต ถ้าในเรื่องของความประพฤติพี่ป๋อระหว่างเป็นแฟนกันพี่ป๋อไม่เคยทำให้เอ๋เสียใจเลยไม่เคยมีผู้หญิงคนอื่นไม่เคยมีอะไรเลยซึ่งเราค่อนข้างมั่นใจกับตัวพี่ป๋ออยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็พอแต่งงานกันปุ๊บเขายิ่งเพิ่มความมั่นใจให้เรามากขึ้น
อืมอืม อืมอืม อืม
คืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยเขาพูดตัวเองเสมอว่าเขาเป็นคนรักตัวเอง
อืม
เขาไม่รู้ว่าเขาจะรักเอ๋ได้มากน้อยแค่ไหนแต่เขาจะพยายามแต่ตอนนี้ก็ทำให้เอ๋เห็นแล้วว่าเขารักเอ๋กับลูกมากกว่าเขาตัวเขาเอง
พูดอ่า เป็นคนโรแมนติกไหมคุณป๋อณัฐวุฒิ
ไม่เลยดูจากรองเท้าสุขภาพพี่จ๋าน่าจะรู้ <laughs> ไม่โรแมนติกเลยแต่ว่าหลังๆนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้คือจะมีแนวกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เออเห็นมีส่งดอกมงดอกไม้
ปีหลังๆเนี่ยเป็นอะไรก็ไม่รู้พี่ไม่เคยได้ดอกไม้เลยในชีวิตนี้ไม่เคยได้ปีเนี้ยปีแรก
ปีแรกโทรเป็นยังไงอะ
21 ปีร้องค่ะพี่เอ๋เป็นมนุษย์แม่ร้องไห้อยู่แล้ว
ร้องไห้เลยอะ มนุษย์แม่
ร้อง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 คือแบบมันดีใจแค่แบบดอกไม้ดอกเดียวเอ๋ก็ดีใจแล้วเพราะไม่เคยได้จากเขาเลย
โถ
แล้วเขาแต่งกลอนเองด้วยนะพี่มันเลี่ยนมากเลย
<laughs> ไปดูหนังด้วยกันด้วยล่าสุด
เอง ไปดูหนังด้วยกันเขาบอกว่าคือมันมีช่วงที่ทะเลาะหนักมากเขาก็เลยรู้สึกว่าเราต้องหากิจกรรมอะไรที่ทำด้วยกัน
อืมอืม
ไม่เคยดูหนังด้วยกันเลยเพราะว่าพี่บอกเป็นคนไม่ค่อยชอบออกนอกบ้าน
ฮะ อ่า
เขาชอบอยู่บ้านพอมีโรงหนังอยู่ข้างบ้านปุ๊บก็ไปดูหนังแล้วเขาบอกว่าไปดูเรื่องแรกเขาแบบเอ้ยดีจังเลยอ่ะ
โอ้
หลังจากนี้บ่อยมากเลยอ่ะ <laughs> บอกให้เพลาๆหน่อยนะบางเรื่องเอกก็ไม่อยากดู <laughs> แต่เอกไม่กล้าบอก
เออ
หลังๆนี้แปลกมากพี่จ๋าจริงๆคือถึงขนาดว่าฝันเมื่อวันก่อนไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยฝันแล้วเขาบอกว่าเขาตื่นมาแล้วเขารู้สึกเขาเสียใจมากเขารู้สึกเขาแบบร้องไห้คือสะอึกสะอื้น
พี่ป๋อเหรอ
บอกเป็นอะไรพี่อะไรอย่างเงี้ยบอกว่าฝันว่าเอ๋มีชู้ <laughs>
ณัฐวุฒิ
ขำมากแล้วเขา
ณัฐวุฒิเป็นมากนะ
พอเอ๋จะไปออกกำลังกายใช่ป่ะพี่ก็ไปออกคนเดียวอ่ะเขาแบบไปออกกำลังเหรอออกที่ไหนออกกับใครออกเมื่อยังไงอะไรอย่างเงี้ยมีรูปให้ดูไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ มีรูปให้ดูไหม
กลายเป็นว่าเขาแบบใส่ใจเรายิ่งกว่าเดิมอ่ะตลกอ่ะ
เออดีอ่ะฟังตอนเนี้ยก็น่ารักกุ๊กกิ๊กแต่มันก็มีช่วงที่ทะเลาะกันเยอะมาก
น่ารักดี โอ้โห ช่วงที่มีลูกไม่ทะเลาะเรื่องอื่นเลยนะเรื่องลูกอย่างเดียวคือว่าพี่ป๋ออ่ะเขาจะเป็นคนที่รักลูกมาก
อืม
เขาจะคิดเสมอว่าเด็กก็คือเด็ก
อืม
ไปสอนหรือไปดุเด็กก็ไม่เข้าใจ
อืม
แต่จริงๆแล้วความเป็นจริงคือเด็กเข้าใจแต่เขาไม่อยากดุลูกพอเอ๋ดุปุ๊บเอ๋น่ะเถียงแทนลูกเอ๋น่ะลูกไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบเฮ้ยดุลูกสอนลูกอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเรื่องประมาณเนี้ย
อืม มีน้อยใจกันบ้างไหมพ่อแม่ลูกว่าใครติดใครมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ย
พี่ป๋อน้อยใจมากน้อยใจถึงขนาดน้ำตาคลอเลยนะพี่ป๋ออะคือลูกไม่เอาคือก่อนหน้าเนี้ย <laughs> คือลูกแต่ก็เข้าใจเขาคือเขาทำงานใช่ไหมพี่คือเอ๋อยู่กับน้องภู24
อ่า
ชั่วโมงเงี้ยเขาก็ต้องติดเอ๋ไปธรรมดาถูกไหม
อ่า อ่าถูก
คือถึงขนาดว่าพ่อป๋อออกไปนอกห้อง ไม่ให้พ่อป๋อนอนด้วย
โห
น้องภูจะนอนกับมามิสองคนน้องพ่อป๋อออกไปน้องป๋อไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เสียใจแต่ตอนนี้ไม่หายละ
มีช่วงไหนยากสุดไหมตั้งแต่น้องภู
ใช่ ช่วงนี้เลยค่ะ
ช่วงนี้เป็นยังไงเดี๋ยวขอกลับมาคุยเรื่องน้องภูให้หนำใจเลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับเอ๋เรื่องน้องภูกันค่ะ
Hashtag switch. Hashtag switch.
เอาล่ะทีนี้เรากลับมาพูดกับเอ๋นิดนึงในฐานะของการเป็นแม่ละในวันที่รู้ว่า จะเป็นแม่คน
คือมันจะมีช่วงที่คุณหมอบอกว่าเอ้ยวันนี้ให้ตรวจปัสสาวะใช่ไหมคะเราก็อยากจะรู้ก่อนเอ๋ว่าแม่ทุกคนเป็นหมดแล้วพอเราไปตรวจปุ๊บมันขึ้นขีดจางๆ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
เราก็ตกใจมากคือแบบขีดจางนี่คือพี่ป๋อขีดจางนี่คืออะไรที่บอกว่าก็เอ๋ไปตรวจก่อนทำไมล่ะอะไรอย่างเงี้ยคือ
อ่า
เราตรวจโอ้ยเรียงกันหลายอันมากเรียงกันก็ขึ้นขีดจางหมดเลยพอไปเช็คอินเทอร์เน็ตใช่ไหมเขาก็บอกว่าขีดจางท้องแล้วว่าพี่ป๋อท้องว่ะตอนนั้นเอ๋เป็นนางฟ้าเลยพี่นางฟ้าเหมือนปูพรมเดินพรมแดง
อ่าอ่า ทุกอย่างโลกนิ่ม
<laughs> โอ้โหพี่ป๋อคือแบบ
ประคอง
ประคองทุกอย่างจับมือคือทุกอย่างพี่
แต่ก็คือเอ๋แพ้หนักมากใช่ไหม
โอ้โห คือยังไม่อยากจะท้องคนที่สองก็เพราะว่าอันเนี้ยตอนนั้นเดือนกว่าที่รู้ว่าท้องพอรู้วันแรกปุ๊บแพ้ท้องวันนั้นเลย
แพ้ทันทีที่รู้
เป็นอะไรก็ไม่รู้แพ้เลยพี่ก่อนหน้านี้ไม่แพ้เลยจนถึง5 เดือนพี่จ๋า
แพ้ยังไงไม่กินน้ำเปล่าได้ข่าว
กินอะไรไม่ได้เลยนอกจากข้าวที่เป็นเม็ดๆกับเส้นที่เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อสัตว์ก็กินไม่ได้ไข่น้ำเปล่าทุกอย่างผลไม้กินได้หมดเลยจริง
ไม่แล้วกินน้ำเปล่าไม่ได้แล้วกินอะไร
ก็กินน้ำหวานแดงถึงจะกินได้
พี่ป๋อนี่ไม่ใช่แค่ปูพรมแดงนะได้ข่าวว่ามีการประโคมเครื่องรางของขลังด้วย
โอ้โหชุดใหญ่พี่ทั้งปลัดขิกทั้ง ทุกอย่างคืออะไรที่กันคุณใสกันที่แบบไปที่ไหนคือพวงใหญ่มากกลัวของเข้ากลัวจะแบบอะไรกับลูกอะไรอย่างเงี้ย
กลัวของเข้า เออเออ
พี่บอกแพ้ท้องด้วยคือเขาบอกว่าโบราณอ่ะเขาบอกว่าให้ข้ามสามีใช่ป่ะสามีจะได้แพ้ท้องแทนข้ามไป10
เออ
รอบข้ามแล้วข้ามไปข้ามกลับข้ามไป
ข้ามคือไงเดินข้ามเดินข้ามเงี้ยเหรอ
ตอนเขาหลับด้วยไม่รู้ตัว
อุ๊ยตาย นี่แหละของ
ทุกวันนี้ยังไม่รู้ตัวเลยคือเขาก็แพ้ท้องคือเขาก็อารมณ์ฉุนเฉียวปี๊ดแตกวีทั้งที่ตัวเองเป็นคนแบบอารมณ์ดีใช่ไหมพี่
เออเออปี๊ดเลย
ปี๊ดอยากจะมีเรื่องกับใครก็มีได้อยากจะมีกับยามก็มีได้แต่ว่าไม่แพ้ท้องคือไม่อาเจียนไม่อะไรแต่เราเป็นแทนสรุปก็คือเป็นทั้งคู่
แต่เป็นด้านอารมณ์ ทีนี้วันที่คลอดน้องเป็นยังไงพี่เอ๋
โอ้โหพี่จ๋าคิดว่าการท้องของเอ๋เป็นการสาหัสแล้วคลอดเนี่ยสาหัสกว่าเพราะกว่าจะคลอดน้องภูได้เนี่ยเลิกพังกระจายสมมติว่าเลิก 11 โมงเกือบเที่ยงอ่ะถึงจะได้คลอดได้อ่ะพี่เพราะว่าเป็นคนที่กระดูกไม่ค่อยดีกระดูกสันหลังคด
อ่าอ่าอ่า
แล้วบล็อกหลังก็บล็อกไม่ได้บล็อกแล้วมันก็ไปแบบไปติดกระดูกฉีดเป็น 10 เข็มอ่ะ
เอ้า
เจ็บมากเอ๋เจ็บแบบแล้วพี่ป๋อก็จะเป็นลมอยู่ข้างนอกเพราะว่า <laughs> คือก่อนหน้านั้นจะเป็นลมอยู่แล้วเพราะว่าเขาเป็นคนขี้กลัวใช่ไหม
เออ
คือเขาก็หน้าซีดตัวเย็นตั้งแต่ก่อนที่เอ๋จะเข้าไปข้างในแล้วแล้วก็ตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยโหเหมือนหน้าไม่มีเลือดเลยอ่ะพี่คือเขาก็กลัวว่าเฮ้ยเข้าไปตั้งนานแล้วเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยทำไมแบบเป็นเพราะอะไรหมอบอกว่ายังบล็อกไม่ได้เลยครับยังบล็อกหลังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออ แต่ว่าพอลูกออกมาปุ๊บเห็นหน้าลูกแล้วเป็นยังไงบ้างวินาทีแรกนะ
เห็นหน้าลูกเขาบอกว่าเขาแอบไปเหลือบเขาจะมีไอ้ที่เป็นแบบฉากกั้นใช่ไหมเขาก็นั่งคุยคุยคุยแล้วพอเขาหันไปช่วงจังหวะเหลือบหมอกำลัง
อ่าอ่า
<laughs> แหวกท้องเขาบอกว่าโหเอ๋มันไม่น่าดูเลยอ่ะมันแบบคือแบบพี่จะเป็นลมหนักกว่าเดิม <laughs> พอถ่ายรูป3 คนพ่อแม่ลูกเสร็จปุ๊บตามลูกออกไปเลย
เออผมว่ากลัวเขาสลับลูก
พี่ดูละครเยอะ
ความรู้สึกของเอดีกว่าความรู้สึกที่เห็นหน้าลูกในความเป็นแม่ของเราอะ
ตอนที่แบบว่าคุณหมอกำลังแหวกท้องที่เขาเห็นอยู่เนี่ยคือถามตลอดว่าพี่ป๋อภูมือมีไหมมือครบไหมแขขาครบไหม
มือมีไหมเออ เออเออเออ
ผู้ชายใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือจะถามเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ยเพราะกลัวแบบลูกออกมาแล้วแบบ
เออเออ เออเออก็อยากให้เขาสมบูรณ์ที่สุด
จะไม่ ใช่ก็จะกลัวตรงนั้นแต่พี่บอกว่าเฮ้ยโอเคโอเคร้องดังมากเลยแบบอุ้ยโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อืม แล้วพอเห็น
พี่ป๋อดูอย่างเดียวไข่ดำไหม
<laughs> แล้วดำไหม
ไข่ดำไหมเป็นแดงๆแล้วเขาก็แม่บอกเลยว่าถ้าสมมติว่าดำคือตัวถ้าแดงๆแบบแดงๆจะดำอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าไม่แดงไม่แดงสีชมพูสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย
จะ ตัวดำ อ่า อ่า โหห่วงอย่างเดียว
<laughs> กลัวลูกดำ
แต่ไม่ดำนะนี่ที่เราได้ยินเสียงกันอยู่นี่คือน้องภูนะแต่นางบอกว่านางยังไม่อยากเข้ามาทานน้ำไหมครับ
อุ้ย มีน้ำแข็งด้วยนะ
ทานน้ำอึกหนึ่งดีกว่า
มีน้ำแข็งด้วยนะ
ได้ไปเดินต่อ
อะจุจิ
มะ ดีมะ อาว่าดีอาว่ากินนะอันนี้คือรอยนี่คือรอยยุงเหรอคะ
อ๋อ สวัสดีหรือยังคะสวัสดีหล่อๆก่อนเร็ว
สวัสดีครับลูก
เร็วเดี๋ยวมามีให้ขนมนะสวัสดีกันหล่อๆก่อนเร็วครับเร็ว
เฮ้ยแต่เราเข้าใจเป็นช่วงที่เขามีความเป็นตัวของตัวเองวิธีการเลี้ยง่มันดีกว่าพอเขามาอยู่ด้วยต้องเลี้ยงเขาจริงๆเป็นยังไงบ้างพี่เอ๋
ใช ก็คือบอกเลยเต็มที่เรื่องอาหารเรื่องอะไรเนี่ยเอทำเองคือมีการคุยกันก่อนแล้วว่าเอ้ยเราจะต้องแบบมีใครคนหนึ่งที่แบบเสียสละอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ต้องเป็นหน้าที่แม่แหละที่ต้องเสียสละอะไรอย่างเงี้ยพี่ป๋อบอกว่าเขาไม่อยากให้เขาไปโตกับพี่เลี้ยงหรือไม่อยากให้เขาไปโตกับคนอื่น
อ่าถูกถูก อ่าอ่า ซึ่งเอ๋เลี้ยงเองจริงๆนะ
ใช่ค่ะตั้งแต่เกิดก็คือไปทำกิจกรรมไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะพาไปเขาไปตลอดลงโรงเรียนพาไปตลอด
จนเราตกใจ อ่า ให้นมเต็มเวลา
ให้นม ใช่คืออยากให้เขากินนมแม่ให้เยอะที่สุดแล้วก็ปั๊ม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 แบบ
อ่า
คือโหดมากตื่นทุก3 ชั่วโมงอะพี่จ๋า
เขาเป็นเด็กอย่างเขาเลี้ยงง่ายยากยังไงคะ
แรกๆก็ง่ายนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยก็จะมีความยากตรงที่ว่าเขาเข้าใจมากขึ้นเลยอย่างเงี้ยคืออะไรที่เราบอกว่าไม่ให้ทำเขาจะทำ
โถเด็กผู้ชายอะเนาะกลับไปแล้วนะ
แล้วเขาจะแรงเยอะมาก
กลับไปแล้วนะ
แต่มันก็จะเป็นวัยตอนนี้เป็นวัยที่แบบเหมือนเราก็สนุกไปอีกแบบนึงเหมือน
เออเออ
โอ้โอเหมือนได้เพื่อน
จริงเหรอ
เหมือนมีเพื่อนเพิ่มขึ้น
เขาเป็นเด็กยังไงพี่เอ๋
เด็กยังไงอะคะเป็นตัวของตัวเองสูงมากแล้วเป็นเด็กที่นอกกรอบ เหมือนพ่อ คิดนอกกรอบ
นอกกรอบแค่ไหน
คืออะไรที่เด็กควรจะเป็นหรือว่าเด็กควรจะทำเขาไม่เขาจะทำอีกแบบนึงถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเออน้องภูทำแบบนี้สิเขาก็จะไม่ทำเขาจะทำอีกแบบนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เหตุแต่ผลลัพธ์เหมือนกัน
ได้ข่าวว่าช่วงนี้เป็นช่วงแซ่บมาก2 ขวบ
โอ้โหกว่าจะนอนได้กว่าจะอาบน้ำได้ทุกอย่างจะต้องมีเหตุผลจะต้องคุยจะต้องแบบต้องดิวกันแบบชุดใหญ่อะพี่แล้วคือแบบกินข้าวเป็นปัญหามากคือจากเมื่อก่อนนี้ไม่มีปัญหากินข้าวเลยกิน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 ผักทุกชนิดตอนนี้ไม่เอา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 เครียดสำหรับเอกกับพี่ป๋อเลยว่ากลัวลูกขาดสารอาหาร
ชอบ เห็นเขาอย่างเงี้ยความรู้สึกของคนเป็นแม่อะทำให้เรามองโลกอะไรเปลี่ยนไปไหม
จากเมื่อก่อนเราไม่ได้รักเด็กมากพอมีลูกปุ๊บเรารู้เลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างต้องทำเพื่อลูกจริงๆคือลูกจะดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่ที่ตัวเราคือเราให้ลูกมากแค่ไหนลูกได้มากแค่นั้น
อืม
เอว่าอันเนี้ยสำคัญมากคือเอกับพี่ป๋อเต็มที่เลย
เต็มที่จริงๆอ่ะสองคนนี้
เต็มที่
แล้วคิดว่าจะมีน้องไหมอีกไหม
มีค่ะมี พยายามอยู่
ทีนี้คิดถึงงานในวงการบ้างไหม
คิดถึงมีคนติดต่อมาเหมือนกันก็คิดถึงเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ก็คือทำรายการ
อ่าหนึ่ง
อย่างเดียว
แล้วก็เตรียมตัวจะมีน้องอีกคนนึง
ใช่แต่ก็อยากเล่นละครเพราะเราก็เราเล่นละครไปทั้งชีวิตนะพี่จ๋าเนอะเราก็อยากเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราดูละครหรือว่าเราเห็นพี่ป๋อเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบโหอยากเล่นจังเลยอ่ะ
อืมอืมนึกออกเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็เรียกว่านอกเหนือจากทำรายการนางก็เป็นแม่ค้าด้วยนางทำน้ำพริกกันเนาะ
<laughs> ทำน้ำพริกด้วยสินค้าออกใหม่ด้วยนะพี่
อุ้ยแต่
แอลมอนด์อบเนยพร้อมเปลือก
เออฟังดูด
ฟังดูดีกินแล้วสุขภาพดีด้วยแกะเปลือกอุ้ยมันกินอร่อย
ี เอ๋ทุกวันนี้ทำแบ่งเวลายังไงกับการเป็นคุณแม่เป็นแม่ค้าเป็นภรรยา
น้องภูเป็นหลัก 80% เนี่ยคือให้น้องภูหมดเลย
อืม
คือเพราะว่าเอ๋คิดว่าตอนนี้วัยเนี้ยเขาต้องการเราไม่ใช่เราต้องการเขานะเขาต้องการเราอะไรเงี้ยแล้วก็ดูแลสามีด้วยอันนี้ก็สำคัญเพราะก่อนหน้านี้ก็มีเกิดอาการน้อยใจว่าแบบดูแลแต่ลูกไม่ดูแลเขาเลยมันก็หลังจากนั้นเนี่ยคือเหมือนก็มาปรับเข้าหากันละคุยกันมากขึ้นปรับความเข้าใจกันมากขึ้นหลังนั้นก็ไม่ได้มีอะไรอะ
อืม ความสุขของเอ๋ในวันนี้คืออะไร
ความสุขของเอ๋ในวันนี้เอ๋ว่าเอ๋มีครอบครัวที่ดีที่สมบูรณ์แบบ ที่ไม่อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบดีมาก
สำหรับคนอื่น
สำหรับคนอื่นแต่สำหรับเอ๋และครอบครัวมันลงตัวมากเอ๋มีสามีที่ดีเอ๋มีลูกที่แข็งแรงเอ๋มีลูกที่น่ารักแค่นี้เอ๋ว่าเอ๋ไม่ต้องการอะไรละ
ขอบคุณเอ๋มากที่มาเป็นคุณแม่สำหรับในวันแม่วันนี้นะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Hashtag Switch Hashtag Switch
สนับสนุนโดย KBS 2X Double Sweet คุณผู้ชมคะช่วง Hashtag Cooking Class ในวันแม่คราวนี้ <laughs> สบายมากจริงๆเลยขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะคุณแม่ดิฉันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้แขกรับเชิญ
ดี วันแม่เราก็ต้องเป็นเมนูของแม่
วันแม่ต้องใช้แม่
ใช่เพราะเราอยากกินมากจริงแกงเขียวหวานเนื้อที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าของแม่ เริ่มเลยค่ะแกงเขียวหวานเนื้อสมัยนี้หาแบบว่ากะทิแตกมันทานได้ยากเหลือเกิน
อันนี้แบบโบราณลูก
แบบโบราณค่ะแม่
หนูก็เอากะทิใส่หม้อแล้วก็ตั้งไฟเคี่ยวไว้รอระหว่างที่เราหั่นเนื้อ
เดี๋ยวทำไมดูแม่ชี้นิ้วฉันนึกว่าฉันไม่ต้องทำอะไรหรือเปล่าไม่ใช่เหรอ แม่คะหั่นไงคะ
หั่นอย่างนี้นะคะ
ค่ะนี่คือมะเขือ
มะเขือเปราะ4 ลูกก็น่าจะพอค่ะ
ค่ะใส่ไปทำไมคะ
ก็ใส่ไว้ทานนะสิจะใส่ไปทำไม
มันเดือดละว้าวว้าวว้า
คนเลยลูก คนไปเรื่อยๆใจเย็นๆนิดนึงผัดไปสักพักหนึ่งพอเดี๋ยวมันจะขึ้นนะลูก
มันแตกนี่เขาเรียกว่าแตกมัน
แตกมัน
ซึ่งการกินแกงไทยแกงกะทิของไทยจริงๆมันต้องแตกมัน
ใช่
เราก็ตักใส่
รวมกัน
กะทิ รวมกัน
แต่ว่ารสมันจะอ่อนลงไปอะลูกเดี๋ยวต้องปรุงเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายเลยเราจะต้องลงโหระพา
ก็เริ่ม
แต่เวลาเอาโหระพาใส่นะขอให้ไฟแรง
ทำไมอะคะ
ถ้าไฟไม่แรงแล้วโหระพาจะเป็นสีดำ
เสร็จเรียบร้อยแกงเขียวหวานเนื้อโบราณทานกับข้าวสวยทานกับขนมจีนหรือว่าทานกับโรตีก็ได้ค่ะขอบคุณแม่ค่ะ
ขอบคุณค่ะช่วยได้เยอะเชียว
คุณผู้ชมคะเนื่องในวันแม่นี้นะคะอย่าลืมกราบคุณแม่ของเราค่ะกอดท่านบอกรักท่านให้เวลากับคนที่รักคุณมากที่สุดนะคะที่สำคัญค่ะอย่าให้ทุกอย่างนี้จบลงเพียงแค่ในวันแม่นะคะทำทุกวันให้เป็นวันที่สำคัญเพราะจะเชื่อนะคะว่าสำหรับคุณแม่ทุกท่านหลังจากที่เราเกิดมาแล้วเนี่ยทุกๆวันสำหรับท่านคือวันลูกทั้งนั้นค่ะวันนี้ค่ะเวลาของ #Switch หมดลงแล้วนะคะกลับมาพบกันใหม่วันอังคารหน้าเวลา 9:30 น.ทางช่อง Family สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ นางจะปีนว่ะ
เป็นลิงหรือเปล่าลูก
ขอรูปเดียวมามีขอรูปเดียว
Switch.